มา สวัสดีครับทุกคน อันนี้เขาเอิ้นอิหยังกันล่ะ ก้อยตับหวานบ่พี่น้อง ใน นี่ครับ มาแซ่บๆนำกันทุกคน อืม ได้การอยู่ อืม อืม ปรุงแซ่บ <coughs> ก็ยังก้อยเนื้อล่ะทุกคน ตับ ตับแบบ ตับหมูที่เขาต้มอ่ะ แล้วก็มาก้อย ก้อยทั่วไปล่ะ ที่เขาก้อยเนื้อก้อย ยังเขาเนี่ยล่ะ ก็มันสุก ถ้าผมของดิบคู่มือเนี่ยผมบ่ค่อยสู้ ถามว่ากินได้บ่ พวกก้อยเนื้อ พวกจุกินได้ แต่บ่ค่อยสู้ทุกคน อายุเริ่มหลาย ร่างกายมันก็เริ่มแย่ กระเพาะบ่ค่อยดี มันบ่ย่อย ผมเคยกินเดือนหนึ่ง มันบ่ย่อย กินเข้าไปแล้ว มันก็เลย ผมก็เลยห่างๆ ก็เลยมากินไอ้ของสุกนะพี่น้อง แซ่บคือกัน มาครับ กินนำกัน นี่ เห็นไหมนะ ชัดปะ ชัดปะ นี่ โอ้ยฝากพี่น้อง เอฟ ซี ซอยเป็นกำลังใจกัน ให้กำลังใจกัน กดซับ กดไลค์ กดแชร์ อย่างน้อยๆ หนึ่งไลค์ คือหนึ่งกำลังใจที่สำคัญสำหรับคนที่ทำคลิป มันไม่พูดอะไรหรอกครับ ที่ว่าสิเฮ็ดคลิปออกมาแบบ perfect ตลอด ทุกอย่างต้องเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับพี่น้อง ถ้าเผ็ด <laughs> ทุกคน ฮะ อืม อืม บ้า เขาบอกว่า คิดอะไรไม่ออก นึกคอนเทนต์ไม่ออก ทำอาหาร ทำคอนเทนต์กิน ไม่มีวันตาย อืม อืม นะ ช่อง ช่องครอบครัวเนาะพี่น้อง ก็สิมีกินแน่ เฮ็ดกับข้าวแน่ เล่นกับลูกกับเต้าแน่ พาไปเที่ยวแน่ นี่แหละครับเรียกว่าช่องครอบครัว คันว่าช่องกินก็สิกินได้อย่างเดียวมันก็สิอ้วนเด้ ทุกคน อืม แล้ว เสียอย่างเดียว ผมหนักน้ำปลา เค็มไปหน่อย แต่ก็ดีหมดละ บ้า คำสุดท้าย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง คำสุดท้ายเนี่ยขอปมๆ เต็มเม็ดเต็มเหนียวเนี่ย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มา สุดท้ายท้ายสุด คนเอ้ย ฮะ อืม อืม เรียบร้อย คน ปิดเมนู ก้อยตับหวาน <laughs> อันนี้ผมคิดเองนะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กันนะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม